เพื่อนเราหายไปแล้วอ่ะ โดดครับเจาะโล่เลยมันไส้ แน่ เราโคตรกากันน่ะ ว้าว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 สวยแล้วครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะมันจะมี scorpion มาไหมอ่ะเฮ้ยนี่นี่นี่มันป่องมายิงเพื่อนเรา มันป่องมายิงเพื่อนเรา ว้าวไม่ตายด้วยนะ โอเค โอ้โห เกือบไปป้าล่ะ โอเคครับตัวอะไรไม่รู้เต็มเลยว่ะพวก sniper ทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวเองจะโดนเดี๋ยวเองจะโดน โอเคตัวเต็มเลย sniper เต็มเลย เราก็ระแวงนะ เฮ้ยเฮ้ยไททันครับ โอเค sniper เยอะมากครับ มิวไปครับ โอ้ติดติด โอเค เรียบร้อยไปตัวหนึ่งว้าวว้าแอบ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 หูเลือดเลยนิดนึง โอ้โหเดี๋ยวก่อนเคลียร์ศูนย์ก่อนครับ เฮ้ยโดนอะไรวะ โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ คือสี่เสาอ่ะมันก็โอเคแหละ ต้องแอบก่อนครับผมไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยโอเคติดร้านแล้วติดร้านแล้ว เราจะโอ้ไม่ได้หายตัวอีก โอเคครับผม เรียบร้อยนัดเดียวเฮ้ยนิวตันสวยแล้ว ว้าวโอเคมันยกเพื่อนเราแล้วมันยกเพื่อนเราแล้ว ไปตัวนี้ครับ เจาะโล่เลยครับ ก็โดนไปเดโดนไปดี ว้าวเราโดนก่อน เฮ้ยมีตาทิพย์อ่ะมีตาทิพย์อ่ะ ยานแม่มิวไปก่อน มิวไปก่อนไม่ทัน